พระธรรมะ ประทานพรว่าด้วยเรื่องนิพพาน นิพพานว่างจากทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลทั้งสามโลกมี นิพพานเป็นสภาพยั่งยืนสงบปราณีตสุขเยือกเย็นสบาย เป็นของมหัศจรรย์จริงแท้ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็น นิพพานมีจิตทิพย์จิตอิสระเสรีเป็นสุขยอดเยี่ยมอยู่เหนือความว่างเปล่ามีพลังมีอภิญญามีความรู้ทุกอย่าง นิพพานมีไม่มีขอบเขตแดนใดๆ จิตของผู้ใดไม่อยู่ในอำนาจของร่างกายขันธ์ห้า จิตของผู้นั้นก็สะอาดปราศจากกิเลส เข้าใจนิพพานได้ทันที ผู้คนที่ต้องการสัมผัสพระนิพพานต้องมีทานศีลสมาธิวิปัสสนาญาณครบ อย่างน้อยก็ต้องมีจิตของถึงพระโสดาบันหรือฝึกมโนยิทธิได้ก็สัมผัสได้ นิพพานมีอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคน ในจิตใจนั้นมีนิพพานแห่งคนความดี มีคุณธรรมจิตว่างจากความชั่ว จากการยึดถือไม่ติดใจสงสัยในทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของสมมุติชั่วคราวทั้งสิ้นในโลก เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน จิตหมดความผูกพันและเป็นอิสระ ภาพจากกายเน่าเหม็นนี้แล้ว หมดจากการเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน สัตว์คนสิ่งของท้ายที่สุดเหลือแต่ความว่างเปล่า ในความว่างเปล่านั้นมีจิตเป็นทิพย์เป็นสุขมีถาวรมีเมตตามีคุณธรรม มีจิตของผู้เข้าถึงสภาวะนิพพานเหลืออยู่พระนิพพานเป็นเอกันตบรมสุข ว่างจากวัตถุสิ่งของมีรูปลักษณ์ก็ได้ไม่มีรูปลักษณ์ก็ได้ ตามจิตที่ปรารถนา นิพพานว่างจากกิเลสตัณหา อวิชชาอุปทานขันธ์ห้าว่างจากสังโยชน์เครื่องร้อยลัดในวนเวียนตายเกิด10 อย่าง แต่ไม่ว่างจากจิตที่มีความสุขยอดเยี่ยม อุเบกขาเหนือความสุขทั้งปวง จิตท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์มีจริงของจริงทั้งนั้น ท่านผู้ดูแลคุ้มครองรักษาโลกนี้มีอยู่มาก เช่นแต่พวกเจ้าก็มองไม่เห็น คือท่านท้าวสักกเทวราช ท่านท้าวจตุรมหาพรหม ท่านท้าวจตุรมหาราชทั้งสี่ มนุษย์ก็มองไม่เห็นไม่มีความรู้ไม่ได้นึกถึงท่านผู้เป็นใหญ่หรือท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อรู้แล้วก็เป็นมงคลกับเราที่จะกราบไหว้และลึกถึงท่าน ขอความคุ้มครองป้องกันอันตรายเราได้เช่น ท่านพระแม่เจ้าธรณี ดูแลแผ่นดินไว้ให้คนได้ยืนอาศัยอยู่ ท่านพระเพลิงพระพายพระแม่คงคา พระพิรุณ ท่านท้าวสักกเทวราช ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวมหาพรหมทั้งสี่ ท่านท้าวจตุรมหาราช ท่านเป็นพระริยเจ้ากันทั้งนั้น และมีบริวารของท่านแต่ละองค์ก็เป็นแสนเป็นล้าน ที่มีฤทธิ์มีอภิญญาดูแลคนในโลกมนุษย์ เทวดาพรหมนรกโลกตลอดมา ขอให้ทุกท่าน เข้าถึงจิตนิพพานบนดินทุกท่านเทอญ